สวัสดีอีกรอบนึงนะพี่น้องพี่น้องเดี๋ยว สีบ่โดนนะพี่น้องหายใจบ่ออก เมื่อนี้รู้สึกว่าเป็นไงผู้พี่น้องหายใจบ่ออก ไปท่าสมาชิกอะไรกันมันบ่ไหวแบบนี้ <laughs> ไปเบิ้งเลขอาจารย์เนาะเอาฟังก่อนเนอะงวดนี้นะ ขอพาดพิงเด้อพี่น้องเด้อขอพาดพิงงวดนี้อาจารย์กอ มักเลข8เด้อพี่น้องเด้อ น้ำหนักอาจารย์ฟันไปที่8นะมักคืออาจารย์นอตตี้ นะเพราะว่าการดูสถิติเนาะและก็การคำนวณของอาจารย์ก่อนนะได้ไปเลขที่เลข8ได้ตัวเดียวกับอาจารย์นอตตี้มันตรงกันกับเล่าพี่น้อง เลขอาจารย์นะ ตรงกับเลขเล่า เลขเล่านี่มันหลุดมา2งวดแม่นบ่พี่น้องนะอาจารย์คิดว่านะมันสิออกเลขเล่านี่หลังงวดนี่พี่น้อง มันสิออกเลขเล่าเลยพี่น้อง อีหลี เนี่ยอาจารย์เลยว่า สูตรของอาจารย์เนี่ยมันไปตรงกับเล่าพอดีพี่น้องว่าคอยละมั่นใจแห้งพี่น้อง คอยละมั่นใจแห้งว่ามันต้องออกเลขเล่าก็เลขอาจารย์นี่ออกเลยพี่น้องคอยว่าตรงๆนะออกเลย มันเหมาะกับการวิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นสายวิ่งเนี่ย คุณนำโลดเสื้อปากคอยนี่นะเจ้านำโลด อีหลีอันนี้คอยบอกจากใจนะปกติเนี่ย เลขดังนี่คอยบ่ค่อยมักกับ อาจารย์บ่ค่อยมักเลขดังคนอื่นเนี่ยแต่ว่ารอบนี้ สถิติสูตรมันตรงกันพี่น้อง สถิติสูตรมันตรงกันพี่น้องมันหนาฟาดเลย แต่ว่ามันแปลกนะเวลา เลขเรามันหลุด2งวดเป็นบ่นี่แหละคอยว่างวดนี่แหละมันสิมาพี่น้อง อีหลี คอยแล้วว่าเอาสิไป เป็นการบ่เสียเวลาเจ้าเบิง การวิเคราะห์ข่อยดีกว่า เจ้าสิรู้ว่าเจ้าสิมักหรือบ่มัก เอาเจ้าฟังเด้อข่อยสิวิเคราะห์ให้ฟังเพราะว่า เลขลาวข่อยยังวิเคราะห์แม่น เลขไทยโคตรแม่นเลยพี่น้อง <laughs> อีหลีเจ้าเบิงเด้อพี่น้องสิวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันเป็นหยังคือได้8มา มันเป็นหยังคือฟันเลข8เป็นบ่เอาเจ้าเบิง อีหลีพี่น้องเบิงเลยพี่น้องเด้อ นะสปป.ลาวออกเมื่อคืนนี้6118แม่นบ่ นี่พี่น้อง66118แล้ว เลขสัญจรเคยไปออกที่จังหวัดสงขลา อาจารย์เขียนถือบริสัว ขอรออาขาเหรอ แม่นบ่ก็เขียนถือบ่ เขาเขียนถือว่าสัวเขาก็ตกภาษาไทยว่าบ่ได้เขียนโดน <laughs> มันออก800ข้างล่างมันออกอะไรนะอาจารย์จำไม่ได้90หรือ09เฮ้อ มันออกอะไรนะฮะ90ป่ะ พี่น้อง ข้างล่างมันออกอะไรนะ800แล้วก็09ไหม น่าจะ09เนาะนี่นะนี่มันเคยไปออกที่จังหวัดสงขลาครั้งหนึ่งคือรอบนี้แหละนะคือรอบนี้ เรามาสังเกตนะสปป.ลาวนะ ครั้งที่แล้วนะมันออก43สปป.ลาวแล้วมันมาออกรัฐบาลไทยงวดถัดมาก็43เลย แสดงว่าสปป.ลาวนะส่งผลไปที่ขนมไทย มันส่งผลพี่น้อง เลขในชุดพวกนี้ มีโอกาสออกพวกนี้สูงเนาะออกพวกนี้สูง เลขถ้ามันมีเลขที่เราดึงออกมาก็จะมี8นะเราเบิ่งเด้อมี8มี1มี0มี6และก็มี9เนี่ย มีแค่นี้ ถ้าเราดึงออกมา เนี่ย อันนี้คือเคยออกสงขลาเรามาสังเกตว่าเลขงวดนี้อาจจะมีหามไหม เนี่ยอาจจะมีหามหรือเบิ้ลผู้ใดมักเบิ้ล นะมันจะเบิ้ลก็ได้หามก็ได้ดูการออกเลข1 1อย่างเงี้ย เบิ้ลหามก็ได้นะสงขลาก็ออก0 0เบิ้ลไปเลยเนี่ยถ้าลักษณะเลขสไตล์เนี้ยไม่เบิ้ลก็หาม ไม่เบิ้ลก็หาม พี่น้อง วิ่งจริงๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ชอบวิ่งจริงๆพวกคนไหนที่เป็นชอบสายวิ่งนะ ในงวดนี้โดดเด่นเลยพี่น้องโดดเด่นไปที่ เลขตัวเนี้ยเลข8งวดนี้อะไรก็ได้ขอให้มี8เลข8ดึงมาจากลาว ดึงมาจาก รัฐบาลไทย เคยไปออกที่สงขลาครั้งหนึ่งแต่มันไปอยู่หลักร้อยมันจะส่งผลมางวดนี้ เลข8งวดนี้มาแน่นอน พี่น้อง เด็ด8คืออาจารย์น็อตตี้พี่น้องขอพาดพิงแล้วเนี่ย เลขนายกไปสงขลา3081มาล้านเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ผู้ใดเอาเด้อ แคปออมสินก่อนพี่น้อง แคปของดีก่อนเด้อ ออมสินเด้อพี่น้องเด้อออมสินแคป เม็ดที่หนึ่งนะเน้นไปเลยนะ4เม็ดเน้น 75ให้ไปเลยเดี๋ยวง่วงนอนกันนะ8นี่พี่น้องตามตัวนี้อยู่เด้ ตามตัวนี้อยู่เด้83เห็นมีคนหนึ่งพิมพ์ตัวนี้ขึ้นมาอยู่ว่าอาจารย์มี8ตัวนี้ไหม นี่เห็นไหมสังเกตบออาจารย์ให้ตะเลขงามเด้85เห็นไหมสวยด้วย ต่อไปเม็ดสุดท้ายเม็ดอัด เนี่ยพี่น้องเชื่อไหม อาจารย์ฟันเม็ดนี้นานมาก มันไปออกลาวพัฒนาพี่น้อง มันไปออกลาวพัฒนาเลย โอ้ยอาจารย์ว่าเนี่ยมันมีโอกาสส่งผลนะ8เนี่ยนี่เห็นไหม8กับ1นี่พี่น้องมันส่งผลไปที่ลาวพัฒนาเนี่ยมันจะมารัฐบาลไทยต่อเลย81บอกพี่น้อง81เอานี่พี่น้องชุดเต็มนี่แคบแบบเดียวเอาไป ขนมไทยงวดวันที่1นะ งวดวันที่1มีนาคม67วิ่ง8เม็ดเดียวพี่น้อง แล้วก็ชุดเต็มพี่น้อง capture เอาไปนำเด้อพี่น้องเด้อ จะเอาไปนำเด้อพี่น้องนี่ชุดเต็มดูให้ดีๆนี่คือชุดเต็ม พี่น้องชุดเต็มอาจารย์กอ สายรูเด้งเด้าแคปทำไมพี่น้องแคปเอา นี่แคปเด้อพี่น้อง 2,500 ท่านเพจจริงไม่มีการแปะลิงก์เน้นเพื่อความบันเทิงใจเท่านั้นนะ เอาออมสินอีกรอบนึงเขาถามว่าออมสินนำ ออมสิน มืออื่นเอาไปนำเด้อพี่น้องเอาไปนำ8กสิมามืออื่นมาทั้งออมสินพุ่นละ แล้วก็มาทั้งรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องชุดเต็มเอาไปรูดได้เลยพี่น้อง โอเค แค่นี้ละพี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ยถ้าเกิดว่ามันออกเลขงามๆแล้วบ้าพี่น้องเอ้ยขนลุกอีกแล้วคิดว่าเนี่ย ภาวนามันออกเลขงามไปยังถ้าลัก8มาละพี่น้องเขาเลขงามทันที